กระยังกับ
อยู่นี่เนาะ
ข้าวเนาะมาให้ทางประตูเพิ่น
แม่นแหละ
ไปสะเดี๋ยวเฮา
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้แต่ว่าเฮ็ดให้ดีๆนี่แต่ว่าเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนผ้าใหม่สิเนาะแบบเฮ็ดมีประตู
ขอตัวกลับก่อน
เจ้า
ประตูสินะเนาะ ก็มันจะปลอดภัยกว่ากันกับนี่มันบ่มีความปลอดภัยประตูเพิ่นก็เลย
<chuckles> เจ้า
อ่าบ่กล้านอนเออไปๆมาๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้มีอันข้าวคือเก่ามาให้แม่ตู้เด้อตู้เด้อ
เจ้า
อ่าข้าวข้าวเจ้าเด้อแม่ตู้
เจ้า
เป็นไดอันสอบนั้นหุงกินแซ่บบ่
ฮู้แซ่บอยู่
หอมบ่
หอม
เออ
ขอมกขอบใจ <chuckles>
<laughs> นี่ ซื้อกระยางมาให้นี่
เจ้า
เออเป็นแต่แพงก็ดีบางอยู่นี่ตู้เจ้าบางอยู่อ่ะ
<chuckles> งามตา อืมงามเนาะ
เออ
อืม
เออพอได้ใส่
ให้ทู่ให้ลูกร่ำลูกรวยเจ้าเจ้า
พอได้ใส่หน่อไม้เด้ อืม
ใส่เขียดเนาะ
ใส่หน่อไม้เวลาไป
ใช้เขียดใช้หน่อไม้
อันนี้นะ แสนห้าบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ชื่อนะใช้ <laughs>
<laughs> ตู้ แสน แสนห้าได้ไปตู้
แสนห้าผู้อื
แม่น
มชื่อ
ซื้ออยู่อยู่เทศม่วง
ชื่อในใช่คือว่าแพงอะไรอะเหรอ
เออ นี่ไอ้บุญจะเชื่ออยู่ว่าแสนห้าได้นี่นะ
ฮะ อันนี้
แม่น
ว่าแล้วบ่เซน
เอาค่อยว่าไปดีเลย
เจ้าชื่ออยู่ไสเอ็น
เทศม่วง
โอ้
ตลาดเทศม่วง
อ
ข่อยก็บ่เคยพายกะยังจักเทื่อ
ืม <laughs>
ก็บ่เคยพายกะยังเลยว่าซั่น
บ่เคยพายก็ยังก็สิพายลองเบิ่ง
ค่อยค่อยค่อยถามราคาก็ได้ก็ว่าค่อยยังค่อยยังบ่อยากเชื่อว่าเอ้า
บ้านเฮาก็เพลงสิบ่
บ่ ค่อยว่าป้าแสนห้า
ซ้ำสิหาเขียดบัดนี้
<chuckles> สิคัดและหาชายมันใช้ก็คัดแล้วมื้ออื่นนี่
หาทรายมาใส่บัดนี้
ว่ามันแต่มันก็เป็นแต่แพงมันก็งามดีนะ
มันเป็นตะแพงมันเขาเอาติวมันเด้เนี่ย
เอองาม
ติวโดยเฉพาะเนาะ
มันแน่นเด้แบบอืมหั่นดิ
อืม
อ่า
มันก็สิมัน
สมสมมันก็มั่นกว่ากันเนาะ
เขาเฮ็ดนี่
ดูดูแด
เอาแม่ตู้เอาเงินให้อ่าแสนหนึ่งพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
จ้า อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเออ
โดยโดยโดย
ให้โชคให้มาน
อ่า
เมื่อหน้าเมื่อใดมายามแม่อีกลูกเอ้ย
โดยอย่าให้มาเรื่อยอยู่บ่
มาเรื่อยๆ <chuckles>
<laughs> เออ
อืมให้มาเรื่อยๆอืม
อืมเออๆ
ขอมกขอบใจ
เอามามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามถามไถ่ทางแม่ตู้เพิ่นก็ยัง
อืม
อ่าแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเนาะอ่าได้กำลังใจ
เจ้าน้ำมือสิแข็ง
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โอ้โหค่อยๆค่อยๆ <laughs> โอ้ยเนาะ
สบายดี
หันดีๆนี่เนาะ
ทำแล้ว
โอ้โอ้ใส่เกิบแล้วบัดนี้เนาะ
หายเลย
เออนึกว่าบ่
พวกลูกเอามา
โหเราเมื่อยแห้งนี่นั่งลงเลยอันนี้
พวกลูกเอามาให้แล้วก็ใช้
ใส่บาดนี้
ต้องนั่งหันเลยบ่
เนาะ
สบายสบายดีอยู่
โดย อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เรามานั่งเมื่อยแล้วเนาะ
ทางสะบุญสบายดีเด้อเนาะ
สบายสบาย
ตอนค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อยแฮงบ่จักหรอกอันนี้
บ่ เหรอ หากันนึ่งข้าวยาที่นี่
บ่ เออ
ข้าวมาข้าวแล้วก็ข้าวสุกแล้วก็ซอยข้าว
เออ นึ่งข้าวอยู่ใช้บ่ตุแม่ตู้
นึ่งอยู่บ้านพุ่นแหละ
เออ
บางเทื่อก็เอามากินอยู่นี่ตอนน้อยแล้วเอามากิน
อืม
ตอนแรงๆจะหน่อย มากินเฮือนเองไปหาหนึ่งเฮือนเขา
บ่
แนวเขาหน่อยเดียวปลาใส่หมู
แปลว่าบ่ได้มีแบบ พอเป็นแรงเป็นง่ายของตัวเองเลยบ่ ฮะ <laughs> กินน้ำบ้านน้ำเมือง
แมน
<laughs> โอ้ยเนาะ
แต่บ่เป็นไง
เออๆๆขออนุญาตเด้อ
เจ้า
ขออนุญาตใส่ไมค์ก่อน
ใช่
เออ
อันนี้ให้ข่อยนำแน่บ่เจ้
อ่า
จำพวกลูกได้อยู่บ่
จำได้บ่แม่ตู้
ได้อยู่พวกลูกมาหาก่อนนี่แต่ว่า
โดยโดยโดย อ่าๆเว้าเว้าหยังลูกนี่
หูทั้งหมดเลย
ฮะ
บ่จักชื่อทั้งหมด
ฮะ เว้าหยัง
จ้ะ
ชื่อหยัง
บ่แม่นบ่าวแสนบ่บ่าวแสงบ่
โอ้เออชื่ออยู่ <laughs> เออจำได้อยู่เนาะ
แหมยังจำแม่นอยู่
อืม
อ่าแวะเข้ามาเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
เป็นจังไดเด้แม่ตู้แม่ตู้คอยว่ะเนาะ
อืม
เออจะว่าคอยชมชื่ออยู่บ่จักอันนี้บ่
หรือว่าเราอั่นตาเราบ่เห็นหุ่งบ่
<laughs>
บ่เห็นหุ่งมั่วชลัว
มัวบ่
อ๋อ
ลูกก็เอามาให้นะก็ยาบ่เห็นหุ่งนี่
ยาหยังน่ะ
บ่ได้เห็นหุ่งเม็ดหนึง
เอ้า แม่นบ่
บ่ได้จื้อบ่ได้จื้อคน
เออเป็นหยังหันได้ซะบ่เห็นหุ่งกะ
อ้าวก็หันแล้วว่าแนวว่าดีเลยเนาะ
แบบ
พวกลูกมากินนี่หันยังบ่ได้หัน
แบบเราพาวไปนะเนาะ
เออ
คักเด้ว่าเอา อืม
บ่เห็นหุ่งติแม่ตู้
บ่เห็นหุ่งมั่วชลัวอยู่ลูกเอ้ยมั่ว
มัวแม่นบ่
เบิ่งคนก็บ่อยากจื้อคันว่า
เป็นเป็นเป็นแบบพางๆนะเนาะว่าก็มุมๆเนาะ
มันตาพางว่าฉันซะ
อื
อืม
อ๋อแบบตา
มอือๆ
เห็นแน่บ่เห็นแน่หั่นนะ
อืมโดยโดย
แบบงมไปซื่อๆบ่
ไปซื่อๆนี่แหละ
มุมไป อ่า
ไปพ่อคือเพิ่นว่าแหละ
อ่า เนาะ
โอ้ยหอนนะ
อากาศก็ร้อนเนาะ
ฮ้อนบ่ เบิ่งคือสิฮ้อนอยู่เบิ่ง
เจ้า
ย่างหันแท้ดงๆมา
เราย่างตักไหวตักไหวมาเนาะ
<laughs>
<laughs> หันเลยหันกว่าพวกลูกมาเมื่อกี้นี้
เออ เออแสดงว่าตอนมาตอนนั้นน่ะบ่ค่อย
บ่บ่หันปานใด
บ่ค่อยหันปานใดแม่นบ่
แม่น
มารอบนี้ถือว่าหันกว่าเก่า
หันหันกว่าเก่าบัดนี้
อืมไปได้ยาดีหยังเนาะมาบัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
จัง
เออ เออ ได้กินซื้อซื้อยากินบ่หรือว่าใดๆคือว่าช่วงนั้น
บ่ได้ซื้อ
เอ่อร่างกายดีขึ้นเองเนาะ
ห่างกายนี่ดี ขึ้นเองแต่ละมื้อแต่ละวัน
เอ่อไปอายุหากินได้จากซุมื้อนี้แม่ตุ ไปหาอยู่หากินได้ได้จากซุมื้อนี้
หาหน่อไม้หัวมันนี่นะหาขุดเขียดขุดกบเช้าก็ไปขวัดเขียดก็ได้หลายเติบ
อื ม อือๆๆ
หวานก็ไปขวัดก็ได้หลายเติบ
ขนาดบ่เห็นหุ่งยังว่าไปหาควัด
อื ม
อืม
เขียดเนาะเราก็
เห็นมันเต้นแล้วก็จับเอา
โอ้ถ้ามันบ่เต้นนี่คือสิบ่
<laughs>
ว่า
ได้แล้วเนาะ
โดยโดย
บ่เห็นหุ่งหักเห็นฮอดเขียดเต้นได้บ่แซ่นเด้
อา เนาะ อา
เห็นเขียดเต้นแล้วก็ไล่เอา เห็นแต่บ่ได้หันเลย
อา
ว่า
อยู่กินแรงง่ายนะได้
ไล่ง่ายก็อยู่ว่าซี่แหละแมลงไปแล้วก็ไปนึ่งน้ำข้าวข้าวนักลูกเด้อเขาบ่มาว่ากระเจ้าบ่มา
อืม อืม จากที่ว่าบ่แสนมาตอนนั้นน่ะ
คันกระเจ้ามานี่ก็สิบอกให้คู่หวดคู่หวดว่า
อื
หากบ่มา
ม
นี่มันบ่พันยังบัดนี้ฮะ
เออเพิ่นว่าเพิ่
อืม
มีแต่เพิ่นเพิ่นมามาบอกแต่สามเทื่อเนาะ
นฟันตัวเล็ดอีกพี่น้องเอ้ย
เอาไปถามแม่ว่าแซนนั่น
ซ้ำหวดแหละยา
อืม
เทื่อเพิ่นให้ตัวเด็ดได้หั่น
อืม
เด้น่ะ
อ่า
ไปไปเฮือนเราน่ะ
นี่
หมุนเบิดแล้ว
ยังอยู่นี่นี่นี่
ว่าควายเห็ด
นี่
ซีซีบ่
อ่าศูนย์สามซีซี
เออ
ศูนย์สามซีซี
นี่
อืม
เอาจัดไปสัน
โดย
จับไปเลยๆที
เออ
แล้วก็
พอได้นอนนี่เนาะ
ก็มาช่วงค่ำพอดีมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะก็พากันถามไถ่ทาง
อืม
แม่ตู้เพิ่นเนาะพร้อมกันเลยทาง
พอได้จื้อทางเนาะ
ชาว ชาวบุญเพิ่นก็
โดยโดย
มาเป็นเทื่อแรกเพิ่นว่าเนาะ
อืม
แม่นมา
มาเธอ
เข้ามา
พอได้จื้อ
ตะบิด
พร้อมกัน
ทางได้ว่าแสน
เต
โดย
แน่เทื่อ
อืม
เพราะมาหน้ามันในก็พอได้แวะหารถเนาะ
แม่น แม่นเทื่อ
เจ้า
อ่า
มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ช่วยอยากหยังเราพอได้รู้จักเฮือนเราอะนะ
แม่น แม่นแม่นก็นี่แหละสาวบุญในเฮือนชานเพิ่นก็ตามที่เห็นเพราะว่า
เจ้า นี่แหละเฮือน ผู้ขาอืม
อ๋อๆๆๆ
อ่าที่ว่าจุดประสงค์ที่ว่าบ่แสนเข้ามามื้อนี้น่ะว่าสิมาเบิ่งอัน
อ๋อ
นี่นะ
พื้นแล้วนะ
โอ้มาเบิ่งพื้น
พื้นพื้นเพิ่
พื้น
เฮือนพื้น
นนี่นะ
เบิ่ง
ซานบ่เลาะเบิ่งดูซะ
นั่นแหละอืม
อ๋อ
เจ้าเจ้า
เลาะเบิ่งแล้วแล้วพวกมันยังเว้นมันข้ามเลาะบ่เห็นได้บ่แสนเด้
แม่นแล้ว
เจ้าอยากขึ้นไปเบิ่งบ่
อย่าขึ้นเยอะ
ขึ้นโลดอย่าขึ้นลูกก็ขึ้นโลด
อ่าขึ้นเบิ่งเลยขึ้นเบิ่งเลย
เออเดี๋ยวข่อยสิขึ้นเบิ่งเด้อ
ขึ้น
ขึ้นไป
ซะเด้อ
โลดเอ้า
เบิ่งก็ได้
เจ้าขึ้นอยู่เจ้า
สมมุติว่าเรา
ขึ้นโลดเอ้า
เอาผ้ากระตาดมาใส่สินะเอาผ้ากระตาดมาปูคือเรือนน้องเบยนี่นะ
อืมขึ้นโลด
โอ้พากระดาษใส่ทางพื้นบ่
แล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ไหมบ่
โอ้มันต้องได้เปลี่ยนเด้บ่แสนเด้นี่น่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนข่าวใหม่เบิดแล้ว ตรงใหม่แล้ว
อื
อืม
เพราะว่า
ม
อันนี้มันนั่นนั่นนั่นเด้มันน่ะเขาบีบมันยัง
เออ
ควบเลยได้หัน
มีแต่ไม้โหบจริงๆ
<laughs>
แม้ขนาดไฟจับมันอยู่มันยังควบเลยได้
เอาแล้วก็
โอ้
ปวดว่า
เอาแป้นบ่เนาะ
ย
แป้นแล้วดี
แป้นก็สิแป้นสิดีกว่าเนาะ
เจ้ามาเบิ่งใกล้ๆไหม
เนาะ
อืม
แป้นดีกว่า
ถ้าว่าเอาแป้นใช้สิบ่ดีกว่าบ่
แป้นน่ะทอนนี่
แป้น
แป้นมันก็บ่หลายแผ่นนะเนาะ
แหละทอนในนอกนี่นะ
แป้น
คือ
แป้นก็สิประมาณ
แล้วก็ได้ได้งัดไม้แล้วเสาที่
คือ
สิบแผ่น
เรือนเทไปเลย
ชื่อๆ อืม
งัดไม้ยังไม้รัดไม้เบิด
นี่ตัวนี้ไม้กระพากเพิ่นใส่นี่
อันนี้ อันนี้เฮือนเรานี่สิประมาณสามเมตร
เอาตุงมาใส่แล้วก็เอาแป้นใส่นี่เนาะ
แม่น
อ่า
อืม
อาจสิบ่เบิดหลายปานใดพี่น้องเอ้ย
สามเมตรไหมสามเมตรแต่ว่ามัน
อ่าไม้สามเมตรเนาะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอีเนาะแม่ตุ
เจ้า
อ่า
ถ้าสี่เมตรก็ฮอดพุ่นเลย
บทหอนบทนาว
ร้อนจักหน่อยหนาวอยู่
แม่น
อ่า
อ่า
แล้วก็
บทหา
ฉันก็ให้เคย
เจ้า
นาวบทหอน
ให้เราสีกว้างๆกว่านี้ใครอยู่เนาะ
แล้วก็แอ้มผาไม้นี่เนาะเฮ็ดประตูไม้นี่
อืม
อยู่
อืม
ขึ้นเบิ่งอยู่เจ้าน่ะ
ขึ้นบ่
อ่าขึ้นลองเบิ่งขึ้น
อ่า
ขึ้นโลดลูกขึ้นโลดแม่อนุญาตแล้วขึ้นโลด
เบิ่งอยู่ อ่าแม่แม่ตู้เพิ่นให้ขึ้นได้อยู่
ให้ขึ้นเลยว่า
เจ้าขึ้นโลด
อืม
อนุญาตแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
เออขึ้นไปเลาะเบิ่งว่า
อยากขึ้นไปเบิ่งกันเด้อ
ขึ้นโลดอืม
สบุญเด้อ อืมๆ
ขึ้นโลด
เราอยู่ลุ่ม
อืม
ตรงติงนะ
มีหัวมีหยังคักแน่เนาะนี่ก็เนาะ
เราบ่ได้สู่อยู่มันก็หม่นหมองเป็นธรรมดาเนาะบ่แซน
ทีนี้บ่แมลงนี่เนาะ
บัดอยู่ก็อยู่บัดนอนก็นอนบัดบ่นอนก็บ่หานอนก็ย้านทั้งหมดแล้วก็ไปนอนอยู่กลาง
ศูนย์สามสี่สี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งขออนุญาตซ่อมเบิ่งให้เด้อใช้
บ้าน เออเบิ่งนั่นแหละ
ระวังเด้อ ระวังลมเด้อ
มันมืดแล้วช่วงนี้เนาะ
<laughs>
เอากุ้ยมันฉลุมันละลูกเอ้ยอย่าว่าเอามา
เออนี่ อ่ากะกะตาไปตู้ก็มีอยู่เด้อนี่เนาะเออกระบุงกระตานี่บ่ไปตู้
บ่มีไผเฮ็ดบ่มีไผแป้งให้นี่แหละลูกเอ้ย อืม
เอาไปใช้หยังตะกี้นี่ไปตู้ ฮะกระตาน่ะก็มีเอ่อกระตาห้อยไว้หั่นบ่ได้บ่ได้เอาไปใส่เครื่องบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่ลูกแม่นั้นใช้เครื่องอยู่ในนี้
อ๋อ
บางเทื่อมากินมายังแล้วก็เว้นในนี้
เอ่อสานเอาเองบ่น่ะ
ชื่อและลูก
เออ
หาได้แล้วก็ หากตาก็หน่วยสิบพันแล้วก็ชื่อเอา
อ๋อ
หาเว้นโฮมเมียนแล้วก็ชื่อเอา
อืมๆหน่วยเท่าใดแม่ตู้ซื้อตะกี้
หน่วยสิบพัน
เออคือถูกแท้หน่วยสิบพัน
สิบพันได้แต่แม่ชื่อแต่หึงแล้วชงจำปีแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เลยหน่วยเช้าสามสิบพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
เออกูหั้นก็มีได้แม่ตู้
มี
<laughs> เออเออๆมีไผเข้ามาหาแม่ตู้แหน่ช่วงนี้
ทอลูกมาแต่ชุดก่อนพุ่นแหละบ่ได้มีไผยัง
แล้วก็บ่มีไผเข้ามาเลยแม่นบ่พอพรมันก็บ่ได้เข้ามาเลยบ่
เจ้า บ่ได้เข้ามาเลยเขาเบาอันนั้นก็บ่ได้เข้ามาเลยเขาเบาพร
เออเออๆๆอืมเพิ่นก็ติดติดเวียกติดธุระเพิ่นเนาะ
ก็บ่ได้เห็นเลยแต่ เจ้า
อืม อาเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่เห็นเพิ่นเข้ามาเลย
อ๋ออันนี้เป็นเรือนเป็นชานของทางแม่ตู้คอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ถ้าว่า เปลี่ยน เปลี่ยนแป้นพื้นนี่ก็ อืมยังยังกะบ่ได้ล่ะพี่น้องว่าว่าจักแผ่นเนาะ มันต้องเบิ่ง ประมาณซาวนะเนาะสมมุติเนาะ
ฮะ
ซาวแผ่นเนาะ
แม่น
ให้บ่ซาวก็สิบห้าแผ่นเนาะ
อืม
ข่อยเบิ่งนี่เบิ่งเด้อ
ซาวบ่ฮอดบ่ซาว
สิมัดปูสิเลยเนาะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าแผ่นได้พอแสน
เนาะ
แม่น
ซาวอาจจะประมาณซาวแผ่น
เก้าแผ่นไม่สี่เมตร
แล้วก็ไม่ไม่ตรงไม่ตรงก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คันเฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดให้
ประมาณหกเส้นเนาะ
<laughs>
นั่นละ
เฮ็ดเองได้บ่แม่ตู้
อุ๊บฮอดผู้เฮ็ดบาดนี้
โอ้เฮ็ดผู้เฮ็ดให้ <laughs> เพื่อน
เออ
ตู้บ้าง
เอาก็สร้างในบ้านนี่เด้
อ่า
เออช่างก็มีอยู่ดอก
มีบ่
มี
เออทางก็จะได้ให้จ้างเพิ่นเนาะ
เจ้า
เออถ้าว่าปรับปรุงใหม่นี่ห่วยเนาะคักเด้นี่เนาะ
แม่
เจ้า
เออ
เราอยู่ผู้เดียวหาแป้นมาปูมาปลามาใส่นี่แหละ
แต่ปัจจุบันนี่น่ะแม่ตู้อยู่เป็นหลักอยู่บ่อยู่อยู่ไสเป็นหลักๆเออ
อยู่เป็นหลักเป็นห้าวกันในนี่แหละ บางเทื่อก็บ่หานอนแล้วก็บ่หานอนอยู่กลางบ้าน
คือบ่มีอันปูนอนซะ
ก็บ่มีแล้วชาติก็บ่มีมอนก็บ่มีก็ถามลูกนึกว่าลูกผู้มาก่อนเนาะ ก็แม่ก็บ่จักแล้วบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อนี่แหละลูกเอ้ย
จักว่า จักว่าสาเหตุนี้จักเราจักไปนอนนำหมู่เราบ่มีสาดมีหมอนบ่แซน
แบบว่ามันมันยังแบบ
อืมแม่นแล้ว
แม่นบ่ตุ
มันแบบว่า
เจ้าแม่น
มัน ยังบ่ปลอดภัยเนาะ
กับกับมันบ่ปลอดภัย
อ้าวเนาะ
สัตว์ต้นสูงจัก
<laughs> ถุงสามพัน
มีมีจักโต
เออ
แล้วสิแล้ว
มาตัด
เอามาอยู่หั่นเว้ย
มาตัดตอนไม่ตู้
ซื้อให้ไปตู้นี่แหละนี่
ตู้หันหน้ามาชี้อีกแน่หันเข้าเจโพด
อ่า <laughs>
เออ
อืม หกสิบบ่
โอ
หก้สิบตัว
หกสิบโต
อืมสามพันเพิ่นว่า
ซื้อให้แม่ตู้บ่เฮ็ด
บ่
อ่า
ได้กินจังแซ่บ
ได้กินเราได้ลูกเอ้ยแม่บ่กินนะแม่กินอยู่
ฮะ
เอาเมื่อให้ลูกกินโลด
อ่ะ เออเอาเอาซอยเพิ่นอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเนาะ
เรา
แม่กินยำลูกน้ำลานไทยกลางบ้านนี่แหละ
เออคือมีใบหยังซะนี่ เออ
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยง รักก็เสียงนอนอยู่แหล้วมันหาก
อืม
อืม
บ่มีเครื่องนอนเนาะว่าแล้วก็แม่นบ่แม่ตู้
เจ้าแม่นแล้วลูกเอ้ย
ก็เลยลักๆนี่ไปนอนอยู่เรือนไผ
บางเทื่อก็มืดแล้วก็กินข้าวกินปลาแล้วก็ไปนอนอยู่พุ่นเฮือนใกล้ๆเคียงๆกันหมดนั่นแหละ
มันจิจันพี่น้องเอ้ยเนาะ ปล่อยบ่
เออ แล้วแต่เจ้าแหละคันเจ้าสิปล่อย
<laughs> สิปล่อย
เจ้าสิปล่อยก็เรื่องของเจ้าแหละเนาะ
เอาแม่ตู้เอามาเกี้ยงไว้กินนะ
เจ้า
อืม มันสิไปได้อยู่บ่ล่ะปล่อย
มาเกี้ยงไว้
เจ้า
อืม
นี่มันไปบ่ได้ติเนาะ
ไปบ่ได้เด้ตังติดเด้
<laughs>
เอาตังบ่ติดหรือเอาเอากาว
เอาตั้งติด
บ่แม่นกาวบ่แม่นกาวอันนั่นแหละว่า เออ
ตั้งนี่แหละใบโพธิ์ย่างโพ
อ๋
เพื่อนเจ้าบ่อันนี้
นี่แหละ
อ
โอ้แม่ตู้เราเคยไปนอนเฮือนเจ้าบ่
อ๋อๆ
ปูนมีแต่ไปทางนี้แหละดอนเคยไปนี่แหละทางนี้แหละ
ไปบ่อนเคยไปเรา
บ่สบายแล้วไปอยู่เฮือนไทยกลางบ้านนำอัน
อื ม
พุ่นแหละ
อืมๆๆ
อืม
โอ้
แม่นแหละ
อาศัย พึ่งไผบ่ได้เนาะต่างคนต่างพึ่งกันบ่ได้
เจ้า
อืมอืมๆ
ก็บ่ได้ล้านแหละไทยกลางบ้านนี่แหละว่าว่าฉันซะก็บ่แม่นลูกบ่แม่นหลานดอก
อืมแม่นลูกแม่นหลานเนาะ
แต่เขาก็ให้เจ้าเพิ่งได้อยู่เนาะ
คนไทยกลางบ้าน
ให้ให้เพิ่งได้นี่แหละ
แบบรู้จักกันเนาะ
รู้จักกันฮักแพงกันนี่แหละ
อ่า
เขาอีตนเนาะ
อืมเขาอีต้นล่ะเขาให้ไปนอนน้ำเ
อา
ไอ้ตู้
จ็บโชว์
พี่หันมาเว้าทั้งพี่
<laughs>
<laughs>
บ่ถ้าว่า อ่าเรือนชานเราแบบว่ามันแน่นหนาดีก็ ก็จะคันว่าเฮ็ด
ก็คิดไปแล้วก็มันมันบ่ปลอดภัยแน่บัดนี้ย้าน
ยังยังบ่ปลอดภัยเนาะแม่ตู้เนาะ
มีประตู
แน่เออแม่นแหละ
ก็เลยว่ายังบ่กล้าอยู่แบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งปานใด
แล้วบ่กล้าอยู่แน่
ยังไปๆมาๆอยู่เนาะ
ย่านแหล้วเนาะ
เจ้า
อ่าถ้าว่าหนึ่งมา
ตู้ไผมีประตูประต่างเนาะ
มีประตูไปยังก็สิบ่ปานใดดอกคิดว่าย้านแน่
ถ้าว่ามี อ่ามีประตูล็อกเนาะ
ก็ความบ่ปลอดภัยนี่แหละบ้านเมืองคือคุมื้อนี้แม่นแล้วว่าลูก
อันเจ้าบ่อนเจ้าไปอยู่เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่น
แล้วก็ เออก็บ่ได้มีแล้วบ่มีลูกมีผัวคือกันนี่แหละอยู่นำเพื่อน
เอ้า
ลูก
บ่อนเจ้าไปนอนนำก็บ่มีผัว
อันเออแม่นแหละอันลูกสาวเพิ่นให้เอาผัว
โอ้
อืม
ก็เลยสองเฒ่าอยู่นำกัน
ได้ แม่นแหละ
ต่างคนต่างอยู่นำกัน อ่า
เออ
<laughs>
ไผสิเบิ่งไผว่าซั่นซะ
อืม
ก็เลยไปอยู่นำกัน
ดงสิเพิงเชื่อก็บ่ได้เชื่อสิเพิง
อืม
ป่าก็บ่ได้
อืมๆๆประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
สู้ทนไปก่อนเนาะ
<sighs> เนาะ
เฮ็ดจั่งใด
อืม
อืมๆ
สู้ไปได้ตอนนี้จักปีแล้วเจ้าน่ะ
อยู่เจ็ดสิบ
ให้แม่ตู้ไว้ตำอีกแล้วยังแม่ตู้
เอาเว้นโลดลูก
เนาะ
เอาให้เรา
เออเมื่อกินโลดพวกลูกยังบ่ได้กินจักเทื่อแต่มา
บ่ บ่
เนาะกินอยู่
ได้กินอยู่
อันนี้ก็ได้กินคือกัน
แต่ว่าอยากให้แม่ตู้เอาไว้กินแลงเลยอะนะ
เออให้เราโลด
ได้แม่ตู้เด้อ
เจ้า
เออๆโดยโดยเอาไว้ให้แม่ตู้
ขอมกขอบใจหลายๆให้โชคให้มานอันนั้นแหละพวกลูกบ่มาบางใดนี่
ตำกินแลงเลยเนาะ หือ
แม่ก็ยังว่าอยู่ชามหวดให้มาโลดเด้อแม่ก็ยังว่าอยู่เด้อให้มาโลด ก็
ฝันบ่หรือ
อืม
พัน
ว่าแนวใดอะ
ผ่านมาบ่คิวแล้ว
แล้วบัดนี้ละพันแล้วแล้วมันชามหวดแล้วเพิ่นบ่ให้หยังแล้วบัดนี้
เพิ่นให้แล้วเพิ่นย่าให้แล้วบัดนี้
จักแล้วเพิ่นสิให้ใบปีใหม่บ่จัก
อีกโดนบ่บัดนี้
อ่า
เนาะจักว่าสิได้ไปใหม่บ่จักเนาะ
อืม
เนาะปีใหม่เด้นี่จักเนาะ
<laughs>
เอาตัวเด็ดๆได้พอได้เที่ยวมาดูแหน่
เออ จักแล้ว ก็ว่าบ่ได้ทั้งหมดแล้วเนาะแม่ก็ได้ว่าบ่ได้ทั้งหมดแล้วเนาะ
เออ
ลางเทื่อบ่คิวก็มีว่าบ่ได้
สี่ร้อยล้านเฮ็ดเรือนให้เลาใหม่โลด
<laughs>
<laughs>
เออแน่นอนแล้วเนาะ
โอ้ย
เนาะจะพูด
ขอมกขอบใจลูกเอ้ยให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
เออ
เนาะ
ให้เที่ยวมาหาแม่ดุแน่
โดย
อืม
มาเยี่ยมมายามแม่เรื่อยๆ
โดย
โดยอยากให้มาอยู่บ่
แน่ เจ้ายังให้มาได้ขึ้นหอดจอดถึงลูกอยู่ได้
เออ เออ
จำได้อยู่เนาะ
ยังจำได้อยู่เนาะ
จื้อเฮานำแหน่เด้อสาวบุญเด้อ
อืม
เจ้าเจ้าเจ้าจื้ออยู่ดอกลูกเอ้ย
มาเนาะทางสะบุญก็คันคือว่ามีโอกาสได้ขึ้นมาทางนี้ก็
อืมมาเยี่ยมมายามแม่นี่แหละ
โดยผ่านแวะ
แวะเข้ามา
เออมีโอกาส
อา
มาเยี่ยมมายาม
ตาเรานี่ก็สิอยากฟัง
อา
บ่เห็นหุ่งหยังวะในเบื้องนี้แหละบ่
ไป
แต่ว่าไปก็งุมไปสิแล้วบ่
เห็นแฮ เอองมไปซื่อ
โอ้เบิ่งก็รู้ว่าตาบ่บ่เห็นหุ่งเนาะ
อืม
ๆบ่เห็นหุ่ง
ตาแบบขาวๆเนาะว่าซั่นเนาะ
ฟางแหล้ว
อืม
มันขาวมาเลยได้เบื้องนี่ฮะ
ต้องไปต้องไปลอก
แม่
มดแดงเหี่ยวใส่ตะบิดน่ะมดแดงเหี่ยวใส่แล้วก็บ่
แดงเหี่ยวใส
อืม
เห็นหุ่งเลยเท่าปานนี้
อืม
มั่ว
ต้องไปโรงหมอพาประตูโจยไปหั้น
คันว่าเบื้องนี่เห็นหุ่ง
แม่น
อืมประตูโจยังเศร้าเนาะว่าซั่นเนาะ
<laughs> เออประตูโจยแล้ว รู้จักบ่ประตูโจย
หลอกตา
บ่ฮู้แหล้วลูกแม่บ่เคย
เออตาเลาน่ะบ่เห็นหุ่งเลยจากคนที่บ่เคยเห็นหุ่งแต่ก็กลับมาเห็นหุ่งได้คือเก่า
แม่บ่เคยไปทางใดจักเทื่อเจ้าบ่เว้า
อื ม <laughs>
บ่เคยไปเมืองไปหน้านะโห
บ่
เว้านะ
อ๋อ
อา
เราก็บ่เคยมีลูกมี
บ่เคยไปบ่อยาก
บ่เคย
ผัวเนาะ
มันนั้น
ไปเมือง
เราก็ได้
ทั้งมวลแล้วบ่จักทั้งมวลนะ
เคยมีครอบมีครัว
บ่เคยเที่ยวบ่เคยไป
เนาะ
หลังจากที่ลูกมาน่ะมีไผมาหานำแหน่ไหมตุ
บ่
มานำบ่แซนเพิ่นเฮาก็ได้
อืม
โดย
เฮามาเองก็บ่จักทางมาได้
แม่นแหละ แม่นแหละ
<laughs>
บ่เคยมา
จักอยู่จะได้บ่รอดสอดแชดเนาะ
อา
จากทางใดทางยาเนาะไผคือกันแหละ
มาที่แรกยังถามอ่าเขาเจ้ามาทึกเนาะ
คือแม่นี่ก็คือกันแล้วบ่เคยไปทางใด
อืม
เหมือนไปหาหน่อไม้หาเขียดหา
เออหาหา
ผักหาหญ้านี่แหละ
หาผักหาหน่อไม้เนาะเบิ่งเบิ่งซะไปหาแนวมาใส่หน่อไม้ให้เพิ่นก่อนซะเนาะ
เจ้า
เลย
เออโอ้เนาะ เฮ้ยเราก็มีอยู่
<laughs>
อ่าแต่ว่ามันเก่าแล้วตัวนั้นเนาะเอาตัวใหม่ซะ
เจ้านะบ่เคยมีครอบมีครัวบ่เคย
<laughs>
บ่มีจักเทื่อตั้งแต่เกิด
มีลูกมีผัวติ
จักเทื่อ
อ๋อโธ่
จนเจ็ดสิบปีเดี๋ยวนี้จนหัวงอกเบิ่งแล้วกว่านี่
ก็บ่เคยได้
หือก็บ่เคยได้เว้าบ่เคยได้ว่ากับไผอยู่แล้วก็อยู่ข้อยก็บ่มักแสวงแนว่าว่าซั่นจ้ะ
หลายมื้อหลายวันเลยพี่น้องเนาะบ่แสนซื้อไว้ก็
แล้วก็บ่เคยชอบบ่เคยไปบุญบ่เคยไปทานบ่เคยไปไสนำหมู่จักเทื่อถามบ่บ่เคยไปทางใด
เออโธ่ ดีเป็นตาแพง อืม
อืม
กลับมาก็เลยอั่น
ซื้อกระหยังกับข้าวเนาะ
อยู่นี้เนาะ
แม่นแหละ
มาให้ทางประตูเพิ่น
ไปค่ะเดี๋ยวเรา
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้
ขอตัวกลับก่อนเด้อไว้หาเฮาสิแวะ
ก็เข้ามาเบิ่งว่าสิเข้ามาเบิ่งอันนี้
เจ้าเจ้า
หาใหม่เด้อ
นะเรื่อง
เออเจ้า
ตู้เด้อ
พื้นเรือน
สบาย
โดย
เพิ่นนี่นะ
ดี
สบายดี
อ่า
สบายดี
โดย
แต่ว่ามัน
ให้มั่นให้ยืนลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแร่ง
มันบ
โดยโดยสาธุคือกันเด้
แน่นปานใดอะนะ
ให้มาเบิ่งลูกแม่เด้อเจ้า
อเจ้าก็เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
โดยอ่ะเดี๋ยว
สบายดี
<laughs>
ก่อน
เนาะอ่าคันคันได้แป้นไปที่ใช้โอเคเนาะประมาณยี่สิบแผ่นนะสามเมตร
มานั่นแหละ
ฉันอันนี้ก็ประมาณ
อืม
อ่าเจ็ดโตข้าวมันนี่ไอ้ตรงมันนี่ก็สิบ่แพงปานใดดอกไม้พวกนี้ถ้าว่าเฮ็ดให้ดีๆนี่แต่ว่าเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนผ้าใหม่สิเนาะแบบเฮ็ดมีประตูประตูสินะเนาะก็มันสิปลอดภัยกว่ากันกับนี่มันบ่มีความปลอดภัยประตูเพิ่นก็เลย
อืม เจ้า <chuckles> เจ้า
อ่าบ่กล้านอนเออไปๆมาๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้มีอันข้าวคือเก่ามาให้แม่ตู้เด้อตู้เด้อ
เจ้า
อ่าข้าวข้าวเจ้าเด้อแม่ตู้
เจ้า
เป็นไดอันสอบนั้นหุงกินแซ่บบ่
ฮู้แซ่บอยู่
หอมบ่
หอม
เออ
ขอมกขอบใจ <chuckles>
<laughs> นี่ซื้อกระยางมาให้นี่
งามเลยเนาะ
เจ้า
เออเป็นตาแพงก็ดีเบิ่งอยู่นี่ตู้เจ้าเบิ่งอยู่
<chuckles> งามตา อืมงามเนาะ
เออ
อืม
เออพอได้ใส่
ให้ถูกให้ลูกร่ำลูกรวยเจ้าเจ้า
พอได้ใส่หน่อไม้เด้ อืม
ไม่ใส่เขียดเนาะ
ใส่หน่อไม้เวลาไป
ใส่เขียดใส่หน่อไม้
อันนี้น่ะ
งามดีเลย
แสนห้าบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ชื่อน่ะใช้ <laughs>
<laughs> ตู้ แสน แสนห้าได้ไปตู้
แสนห้าพู้อ
แม่น
แม่น
ืมชื่อ
ซื้ออยู่อยู่เทศม่วง
ชื่อในใช่คือว่าแพงอะไรอะเหรอ
เออ
ใส่ตะม่วง
นี่ไอ้บุญจะเชื่ออยู่ว่าแสนห้าได้นี่น่ะ
ฮะ อันนี้
แม่น
ว่าแล้วบ่แซน
เอาค่อยว่าไปดีได้
เจ้าซื้ออยู่ไสอั่น
เทศม่วง
โอ
ตลาดเทศม่วง
อ
้ข้อยก็บ่เคยพายกะยังจักเทื่อ
ื ม <laughs>
ก็บ่เคยพายกะยังอีหลีว่าซั่น
บ่เคยพายก็ยังก็สิพายลองเบิ่ง
ค่อยค่อยค่อยถามราคาก็ได้ก็ว่าค่อยยังค่อยยังบ่อยากเชื่อว่าเอ้า
บ้านเราก็แพงซี้บ่
บ่ค่อยว่าป้าแสนห้า
ซ้ำสิหาเขียดบัดนี้
<chuckles> สิคัดและหาสายมันใช้ก็คัดแล้วมื้ออื่นนี่
หาทรายมาใส่บัดนี้
บ่แต่ว่ามันก็เป็นตาแพงมันก็งามดีนะ
มันเป็นตาแพงมันเขาเอาติวมันเด้นี่
เอองาม
ติวโดยเฉพาะเนาะ
มันแน่นเด้แบบอืมหั้นเด้
อืม
อ่า
มันก็สิมัน
สมสมมันก็มั่นกว่ากันเนาะ
เขาเฮ็ดยากเขาก็เลยขายแพงว่าซั่นเด้
ที่มันก็แน่นได้แหละ นี่แน่น
แน่นดอกก็ยังจนโยมบ่ลงพู้นแหล้วเนาะ
อืม
บ่ลงเลย
<laughs> โอ้ย
เอองามพอดีงามเอาให้ป้องอยู่เนาะ
เออ มื้ออื่นนี่ก็สิคัดไปหาเขียดแล้วมื้ออื่นนี่
น่าน
ไปเอาแม่มานมาลูกมาอื่น
เออเออ
มาแล้วเนาะ
มันมานเด้
มันมาได้อประตูเด้อ
เจ้า เจ้า
เออมาบอกตัวใดในบ่มื้อนี้แม่ตู้
<laughs>
หึ
มันนี้มันบ่พันเนาะจักแล้วมือใหม่
เออ แต่ว่าแต่ว่าเลขแม่ตู้เว้าพังๆไปมื้อนั้นก็มันก็ออกไล่ออกตัวเลขบ่ได้เบิดเด้แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อบัดนี้แนวถามก็บ่ซื้อเนาะก็คือเก่าแล้ว
ถาม ถามก็บ่ชื่อเนาะก็คือเก่าหั่นแหละเนาะ
เออฮะ
เออผักคะ
อืม ผักขะอืมผัก
ชื่อเป็นยังผักคะ
เออ
ใช่ว่า
<laughs> ทางนอกมันก็จะงงผักขะอืม
<laughs>
ลองเบิ่งอยู่อาจจะบุญ
มัดอะไรอันนี้
อันนี้ก็เป็นเงินของทางแม่เพชรคือเก่าเด้อที่ว่าทางทางลูกเคยซื้อมาให้แต่ก่อนนั่นแหละที่สบุญเพิ่นได้อัน
เจ้าเจ้า เจ้า มาเกี้ยง
อันมาเกี้ยงมาต้อนเนาะให้ทางแม่ตู้อันนี้มีการบ่แสนซื้อซอยเพิ่นแล้วก็ให้ทางแม่ตู้
เจ้า เจ้าชื่อโมขอมกขอบใจเจ้า
ได้กินแลงเลยเนาะ อืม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 
กินแห้งแท้
ไปสายพี่น้องไปเบิ่งก่อนเงินก่อน
ขอมกขอบใจให้ร่ำให้รวยให้ลูกมายามแม่ดุๆแด่
อ่า อ่ะสิเอา เอาแม่ตู้เอาเงินให้อ่าแสนหนึ่งพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
จ้าให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเออ
โดยโดยโดย
ให้โชคให้มาน
อ่า
เมื่อหน้าเมื่อใดมายามแม่อีกลูกเอ้ย
โดยอย่าให้มาเรื่อยอยู่บ่
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเนาะ
<laughs> เอ
<laughs> อืมให้มาเรื่อยๆ
อ อืมเออๆ
ขอมกขอบใจ
เอามามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามถามไถ่ทางแม่ตู้เพิ่นก็ยังอ่าแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเนาะอ่าได้กำลังใจ
เจ้าน้ำมือสิแข็งแห้งแล้วลูกเอ้ย
อืม เนาะเออเอาสู้ๆและแม่ตู้มาก็ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเฮ็ดแนวใดสมมุติว่าแต่ว่าเราก็มาเบิ่งคร่าวๆไว้หั้นนะ
เจ้า
ข่าวไปก่อนเนาะ
อ่า
เขาข้าวไว้ซื้อเนาะ
อืม
อันกลางคืนนี่ก็สิลุกมาก็ค้านแล้วบ่เห็นหุ่งได้ว่าสิย้านตกปองค้านเอ้า
อื ม <laughs> ค่าหนาวบ่บ่กับกับพื้นมันน่ะหม้องเราหม้องตัวน้ำนี่
เขาเอิ้นใช่ เขาเอิ้นใช่ปะแดงโฮ
นี่แหละมันก็มันมัน
เป็นเพียงค้านน่ะ
ตี
อ่ะมันมีความปลอดภัยแหละ
ค้านเฮือนนี่แหละย้านตกว่าโอ้ย
เออ
ตาหัวเนาะ
แต่ว่าเรือนเรามันแบบว่าโอเคดีมันดีก็
อืม
มาอยู่อยู่นี่ก็ได้เนาะเออก็มันบ่ปลอดภัยปานใด
แม่น มีบ่ตกเนาะ
มาเดี๋ยวว่าแซนสิไปให้เบิ่งนี่เอาก่อนสิขึ้นไปเบิ่งก็ให้แม่ตู้ขอบบุญขอบคุณอันนั้นก่อนอ่าแม่แม่เพชรเด้อให้ซื้อ
เจ้าเจ้าเจ้าขอมก
อ่าสิซื้อข้าวกับกะยังนี่
ขอมกขอบใจละลาย
ข้าวนี่ก็นี่ถุงหนึงนี่แสนเท่าใดก็แสนห้าแสนแสนห้าบ่คือแสนบ่แสนก็ลืมแหละ
เจ้า มันแพงเนาะข้าวเจ้า
แพงเด้อนี่ก็แสนปลายบ่ได้แม่ตู้
เจ้า
เออเฉพาะสองอย่างนี่ก็ตกอยู่ สามแสนปลาย
ขอมกขอบใจละลายลูกเอ้ยให้ร่ำให้รวย
เออ โดย อืมเอาขอบคุญขอบคุณทางแม่เพชรเพิ่นแหน่เนาะ
เห็นคอยว่า เจ้า
โดยเอาอวยพรให้เพิ่นแหน่แม่ตู้
ขอมกขอบใจ
นบมือนะแม่
อืม
ละลาย
นมมือนำดูแม่ตู้อันอวยพร
นบมือนะ
จ้า
ให้เพิ่นแหน่เนาะ
ขอมกขอบใจละลายให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยลูกเอ้ยให้ยามแม่มายามแม่ดูดู
เออ โดย อืมโอ้ย
ดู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 
จะได้เข้ามาเรื่อยอยู่แล้วใช่บัดนี้เนาะแม่ตู้ก็อยากให้เข้ามาเรื่อยอยู่
ให้มายามแม่ดุๆแน่ให้เห็นหน้าเห็นตาให้ลือให้เคยกันเป็นลูกเป็นเต้านี่แหละเบิ่งแม่นี่แหละ
โอ้ย โดย เออ
ให้ได้แม่ก็หาดอนผึ่งก็บ่มีลูกเอ้ยก็จะ
โดย อื ม
เปรียบชะกกไม้แหละอันนี้สิว่าใช้ไผก็บ่ได้
อืม อืม
สิยื้อหาไผก็บ่ถึงสิเฮ็ดได้
อืมอืม เนาะ
อาศัยพวกลูกนี่แหละ
อืมอืมอืมเอา
พวกลูกมาดุๆก็อยู่แม่กันก็มีแฮง
อืม
ได้เห็นหน้าเห็นตาเจ้า
เอาสู้ๆแหละแม่ตู้เอ้ยเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
อ่าเอาไว้แคปรูปให้ได้จักบาทอ่า
อือฮึ
มาโชว์กับอย่างใหม่นี่
<laughs>
<laughs> แม่ตู้ได้
เพิ่นสิโชว์ก็ยังใหม่เด้ตอน
เออ แสนหาเนาะบ่เป็นตะกึดเด้อพวกแน่
<laughs> น้อ
พอไง
ก็ยังแชนหาก็เดี๋ยวป้างึด
เออมันก็บ่ได้มีเลยอะ มันก็บ่ได้มีใหญ่กว่านี้แหละมีแต่มีแต่ซ้ำนี่แหละ
อืม งึดเติบแล้วเขายังแชนหานี่ได้
อืม เออๆอ่าอ่าอ่าโอเคมา
อืม
เออดูเด้อเบิ่งกล้องเด้อ
นะ อืม
อืม
โอเค
เออ
ให้เนาะ อ่าเอาให้ประตูไว้คัดไปหาหน่อไม้ไปหาเขียดมือนี่ลุยเต็มที่แล้วนี่ห่วย
อืม ลุยเต็มที่แล้วมาอื่นนี่
<laughs> ว่าไอ้เนาะไปตู้เนาะ
คันเขาถามมาก็ยังไปโอ้ก็ยังลูกลูกแชนนะวะ
อ่า
เออมันมาเด้อ
ลูกชายเอามาให้ใช่ป่ะ
หาหยังก็ให้มันมาเด้อให้ได้เต็มกระยางนี่เด้อ
<laughs> ให้โชคให้มาน
เนาะ โดย
ลูกเมื่อก็ให้ร่ำให้รวยให้ถึกเลขแน่
โดยสาธุเนาะบ่บอกกับข้าวเนี่ยบ่มื้อนี้เนาะมีหยังเด้เอามา
ถือว่าบอกเนาะ
เออ
มาบอกจัก
ถามได้ชื่อได้พี่น้อยถามได้ก็บัดบัดแรกก็บ่ได้ชื่อได้หยังเฮา
อ่ะเพิ่นถามมาก่อนนี่ได้ก็บ่ชื่อ
อืม
ก็ยังเว้าอยู่ได้บ่ได้ชื่อ
มันก็ออกเบิดเลย นี่
ก็เอาก็เลยเลขอันนี้นี่
มันก็ออกเบิดเลยนี่เลขมันก็ออก
เลขเฮือนนี่ เลขเฮือนเลขอันนี้
เออมันก็ออกมันก็ออกตามหลังเบิดเลย
อ่ะเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ชื่อ
เออแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออะนะเฮาก็ถามเพื่อแบบว่า เพื่อว่าท่านใดเพิ่นเบิ่งอิหยังแล้วก็อยาก อยากแล้วก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแล้วก็
อ่าแล้วแต่เพิ่นเนาะ
<laughs> เอาข้าวอะนะเนาะอ่า
สุดท้ายมาแล้วออกอะไรเนาะ
เออก็ออกเบิดได้แหละ
อืม
ออกตามเนาะเนาะ
อ่าแล้วเลขมาเลย มื้อนี้
เออ
อ่ามื้อวันจันทร์มื้ออื่นเพิ่นสิเลขออก
วันจันทร์มื้ออื่น
เลขออกอยู่มื้ออื่น
เออ เบิ่งหาเจอขึ้นไปเบิ่งทางเรือนเพิ่นก่อน เนาะขออนุญาตขึ้นอีกเด้อประตูเด้อ
นะโอ้ยแม่บ่หายดอก
<laughs> เออเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ลูกเพื่อน
เออเบิ่งก่อน มืดแท้นี่เนาะ
ดีใจอยู่เนาะแม่ตู้
ใจก็ยังงาม
นี่พี่น้องเอ้ย
แม่
ก็อันนี้เป็นผ้ากั้งพี่น้องเนาะมุงจะพุ่นเนาะ โอ้เป็นฮูจังโปงจังเป้งอยู่น่ะ อ่าปัจจุบันนี่ก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้นอนอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า มันบ่ปลอดภัยเพิ่นว่าเนาะเบิ่งจากสภาพเรือนชานนี่ก็ อ่าบ่โอเคปานใดเนาะทาง แม่เพิ่นก็อาศัยนอนอยู่เรือนใต้กลางบ้านไปซี้นะอยู่ไปเพราะว่าถ้าว่าสิมาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีหลีก็ มันบ่มีความปลอดภัยว่าซั่นซะเนาะเรือนชานเพิ่นนี่ก็ อ่านี่แหละนี่นะ เนาะ นี่ก็มันก็บ่มีความปลอดภัยสมในตู้เพิ่นว่าอีหลีแหละนะทางย่างนี่ก็ต้นสิสรุปลงไปนี่เนาะโอ้ เออโอ้ พี่น้องเอ้ย อืม
สามารถมานอนได้เนาะแต่แบบลูกปืน
แม่โตแสดง
มันเป็นรูจังโป่งจังเป้งอยู่หั่นน่ะ
แม่นและแม่นและแม่นความเจ้าเด้
เนาะ
ตู้วัดเฒ่าย่าน
อ่า
ย่านและกูมือบ้านเมืองกูกูมือในบ้านเมืองก็บ่ปลอดภัย
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะ
แล้วแม่นี่ละย่าน
หม้อน้ำร้อนมันก็ยังคาอยู่นี่เด้อน่ะ
นอนก็บ่รับแล้วว่าว่าฉันจ้ะ
<laughs> เอ
นอน้
ย
นอนบ่รับ
เนาะ
จ้ะ
อ่ะเป็นของนี่
บ่มีเงินคนว่าบ่มีไป
ของกระวงกระตาเพิ่นก็มีอยู่นี่เนาะหลายอยู่นี่
เฮาก็บ่ฮู้จิตใจเขากูมือนอ
อ่า เนาะ
บ่คือคนตะกี้ได้คนเดียวนี่ได้
อ่าคือว่ามีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนมีแต่ กระเทาะ
อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่แซนก็
มันไล่หนทางมันไล่หูประการแม่ได้คนย่านลูกเอ้ยแม่นี่ว่าตรง
สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ประมาณนี้แหละเรือนชานของทางแม่ตู้เพิ่นก็
ๆแต่แม่ก็บางเทื่อก็ นอนบ่หลับแล้วบางเทื่อ
อืมฮักเพ
นอน
อ่าก็บ่โอเคปานใดเนาะมอง
นอน ละมื่นละมื่นนี่แหละป้าว่าว่าฉัน
นี่ เป็น
เอาท่านไหนมื้อนี้ก็
ตัวนี้ก็สิได้เปลี่ยนใหม่นี่แต่ว่า
จ้า
ครับแล้วบัด
จ้า
เพราะว่าพื้นเรือนน่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแห้งเช่นกันนะมีตู้เด้อ
จ้า
การหน้าก็มาเยี่ยมมายามใหม่
มายามอีก
โอ้
หานัง
มันต้องใช้ตรงไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า แม่ก็เห็นหน้าลูกก็มีแห้งลูกเอ้ย
ไม้กระพาก นี่
ว้าวดอก
ไม้กระพากไง
ก็ดีใจ
เออ
เจ้า
เนาะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เลย
แม่ก็ดีใจ ลูกนี่แหละ
นี่จะเป็นเทิงหัวเฮือนเพิ่นนี่ หมดกินบ่ได้นี่เนาะ
ตู้จะเอาขึ้นได้บ่ตู้เอาขึ้นได้เด้อก็ได้
อืม
ติดตามกัน
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เนาะไม้ก็หักสิหักสิเพบ่ได้นี่
สบายดี
<laughs>
นอนหลับฝันดี
อ่าเจ้า แต่ว่าผ้าพวกนี้ยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย ผ้าพวกนี้ก็ยังดีอยู่
ก่อนเด้อจ้างให้แม่เฮาเมื่อนะ
อ๋อ
แล้วว่าบ่ซื้อคนเฮาบ่ได้ซื้อนะ
<laughs> เฮ้ยมื้อนี้ว่าสิ
บัดมือมืออื่นผมมือมือมือเลขออกก็เนาะบัดนี้ไม่ตู้จักสิบอกนะมื้ออื่นบัดเนาะ
บ่ นี่เด้น่ะนี่เด้ตัวนี้แล้วนี่ตัวเก่าแล้วนี่
ตัวเก่าบ่
เอ้าเฮ้ย
อ่ะตัวเก่านะ
เฮียไปเลย
ตัวเก่าข่อยมักตัวนี้ข่อยน่ะ
บ่
อ่า
นี่บ่
มักตัวสามศูนย์นี้
เออ เนาะ เบิ่งเบิ่งเก็บคืนใหม่ก่อน อ๊บอ่า
เก็บกยาก็แม่เก็บเอง
อ่า เก็บไว้เอาไว้ซะดูกว่าไม่ตู้
เอาไว้ในนี่แหละ
เออ ไว้ในพุ่นเนาะมันสิเหี่ยนี่ <laughs>
เจ้า
เดี๋ยวก็ไล่ขึ้นให้ไปตู้กัน
เออ
มาแล้วนั่น
เห็นว่าย่อยากเนาะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตู้เด้อ
เจ้าเอา
เออๆๆ
โอ้โทษเด้อไปตู้แล้วโยเนาะนักดีนี่
<laughs> ฮักเติบได้น่ะ ไปทางเฮาก็สิได้ลำลาเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเดี๋ยวสิกลับมาหาแม่ตู้เพิ่นอีก
เจ้า สบายดี สบายดีเมื่อดีลูกเอ้ย
เออ
ไปหอน
อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เพิ่นเนาะ เพิ่นซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไปดูนะ
กลับหา ปะทางแม่ตู้เพิ่นก่อนมื้อหน้ามื้อในจั่งสิเข้ามาใหม่บัดนี้เนาะ ไปซะพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ย